สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับผม วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว Apple Watch Series เจ็ด นะครับ โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเคนะครับ มาดูตัวเครื่องกันดีกว่าเนาะ นี่นะครับ หน้าจอนี่บอกว่ากริบๆเลยนะครับ กริบยังไงนะครับ นี่นะครับ หน้าจอใสกริบเลยนะครับ นี่นะฮะ ดูตัวเครื่องกันนะครับ ให้ดูจากด้านบนลงมานะครับ นี่เนาะ หน้าจอก็ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ เครื่องนี้ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ นี่เนาะ ประมาณนี้เลยกันนะครับ ถือว่าเครื่องนี้ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ โอเค ด้านหลังเนาะ ให้ดูด้านหลังนะครับ ว่าจะเงาเงาแวบแค่ไหนนะครับ นี่นะฮะ Apple Watch Series เจ็ด นะครับ สี่สิบเอ็ด มิลเนาะ ตัวนี้เป็นตัว จี พี เอส นะครับผม โอเคนะฮะ มาดูเกี่ยวกับตัวเครื่องกันนะครับ ด้านในเนาะ ชึบ อ่า นี่ครับ อุ้ย ขออภัยนะฮะ นี่ครับ สไลด์ลื่นๆนะครับ สไลด์ลื่นๆ เปิดติดมือเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูถึงการตั้งค่าข้างในกันนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีโหมดเครื่องบิน Wi-Fi Bluetooth จอภาพแสงสว่างนะครับ ก็ปรับจอภาพได้ปกติเนาะ นี่ครับ ปรับแสงลดแสงได้ปกตินะครับ โอเค ไว้ที่นี่แล้วกันนะครับ แล้วก็มาถึงระบบเสียงนะครับ นี่ฮะ เรียกว่าเสียงนี่ดังสะใจอยู่นะครับ เสียงเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมๆไม่เคยแกะเคยซ่อมนะครับผม แล้วก็มาถึงสุขภาพแบตเตอรี่กันนะครับ เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผม เครื่องนี้ถือว่าก็คือเหมือนมือหนึ่งนะครับ ใช้กันยาวๆนะครับ โอเคครับ ก็จะมีที่เหลือก็จะเป็นพวกกระเป๋าสตางค์ การนอนหลับ การล้างมือ กิจกรรม เข็มทิศ เครื่องคิดเลข สมาธิ นาฬิกา ปฏิทิน เพลง สภาพอากาศ สุขภาพ เสียงรบกวน คลื่นหัวใจ หุ้น ออกกำลังกาย ออกซิเจนในเลือด แล้วก็ App Store นะครับผม เรียกว่าครบครันทุกประการครบถ้วนเนาะ โอเคนะครับ อุปกรณ์ที่มีมาให้นะครับ ก็จะมีเป็นตัวสายล็อกนะครับ แล้วก็มีสายยาว สายสั้นนะครับ แล้วก็มีเป็นตัวสายชาร์จของเขาเรียกว่าครบกล่องเลยนะครับ รุ่นใหม่ๆนี้ก็จะไม่มีเป็นหัวชาร์จให้แล้วเนาะ นี่นะครับ ก็จะมีคู่มือให้ครบ เรียกว่าครบกล่องนะครับผม มีใบเสร็จให้ด้วยนะครับ มีใบเสร็จให้ด้วยนะครับ เรียกว่าพร้อมใช้งานครบครบจบในเครื่องเดียวนะครับ โอเคนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้เลยนะครับ หรือไม่สะดวกทักมาก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดตัวเครื่องสเปคเครื่องก็จะแจ้งอีกทีที่หน้าเพจนะครับ รวมถึงราคาด้วยนะครับ นี่นะครับ Apple Watch นะครับ ตัวซีรีส์เจ็ดนะครับ สี่สิบเอ็ด มิลนะครับ เป็นตัว จี พี เอส นะครับ เครื่องนี่ประกันนี่เหลือยาวๆนะครับ ยาวๆถึงปีหน้าเลยเนาะ โอเคนะครับ เรียกว่าครบถ้วนกระบวนความทุกอย่างนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ เครื่องพร้อมใช้งานสุดๆนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบพระคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ